ใครนะที่ได้ครอบครองชุดแก้ไขดวงชะตาให้ร่ำรวยนะ ฟังทางนี้นะ วิธีใช้นะ เวลาที่เรามีลอตเตอรี่ มีอะไรที่เราชอบใช้ในการเสี่ยงโชคแบบนี้ใช่ไหม ให้เราเนี่ย เอาผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะ ให้เอาหนีบเอาไว้ หนีบลอตเตอรี่ของเราเอาไว้แบบนี้ แล้วเอาวางเอาเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ในที่เก็บเงินในที่ที่เราอ่ะ วางทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเรานั่นแหละ แบบเนี้ยเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนี่ยก็จะมีโอกาสสำเร็จได้ง่ายนะ นี่คือผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์นะ อันนี้คือชิ้นแรกหนีบไว้หนีบไว้วางไว้ที่เก็บเงินหรือกระเป๋าสตางค์ ชิ้นที่สองนะคือกำไลยันต์สมบัติจักรพรรดิ อันนี้ทำให้ได้เงินเป็นเงินก้อนและได้ทุกวัน ไม่ใช่ว่าได้แค่เสี่ยงโชคอย่างเดียว ไม่ว่าจะเจรจาค้าขายพูดคุยกับคนผู้คนอุปถัมภ์นะ ให้สวมใส่กำไลยันต์สมบัติจักรพรรดิเอาไว้นะ เอาไว้ติดตัวเสมอแบบนี้เน้นรางวัลใหญ่เน้นเงินก้อน เน้นเงินจากทุกทางจากธุรกิจค้าขายรวมถึงเสี่ยงโชคด้วย คู่นี้นะคือชุดที่แก้ไขดวงชะตาให้สำเร็จให้ร่ำรวยใครได้ไปแล้วให้ทำดังนี้